โอ้โห นี่ใช้ได้อยู่ มาจ้ะ คืนนี้เราก็ออกมาคลองเหมือนเดิมนะคะ ลมเงียบ ตอนนี้เงียบอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะดึกจะลมจะแรงหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยนี่ อุ้ย โอ้ นี่เจอตัวแล้วค่ะทุกคน หลังจากที่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ ใหญ่ด้วย โอ้โห ตัวนี้ไซส์กิโลอ่ะ อุ้ย ได้อีกแล้วตัวที่สอง พันเลยเองเอ้ย
เบื่ออย่างนี้เนี่ยมีที่ไม่อยากขอบอะ
พอมันพันกันอะเนาะ แล้วมันเอาออกลำบากอะ ไซส์สวยด้วยนะเนี่ย สองแต้มแล้วคืนนี้ นู่น ตัวใหญ่ อุ้ยอีกตัวแล้ว พันอีกแล้วพี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ปลาสากแกเอง เฮ้ยตัวนี้ปลาสากค่ะทุกคน โอ้โห นี่ใช้ได้อยู่ ตัวอ้วนด้วย นี่ปลาดุกโอ้ยเฮ้ยมานี่แล้วเฮ้ยเฮ้ย เอ้า ก็เห็นมันกระโดดไปนู่นอะ นี่ค่ะนี่วิธีการครอบปลาดุกของเรานะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่เราจะเจอปลาดุกเนี่ย เราต้องแบบ ถ่อไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วปลาดุกมันไวมากนะคะทุกคน ต้องใช้ฝีมืออย่างมาก ตอนนี้น้ำมันก็แห้งด้วย <laughs> มากับเขาก็โดนบ่นว่าหนักเรือ <laughs> พันอีกแล้ว
ไอ้เหล็กแกะอวน
อืมได้ป่ะ โอ้ย เราขอบไปไซส์สวยๆงั้นเองนะ พันอีกแล้วเนี่ย เหล็กอันนั้นแหลมๆไปไหนวะ
อยู่ท้ายเรือ
พันนะกลัวมันจะดิ่นแล้วมาตำมือ
อยู่ท้ายเรือ มา
นี่ได้อีกแล้วนู่นตัวใหญ่ๆนู่น โอ้โห อืมได้อีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ค่ะ ผลงานการครอบปลาดุกของเราได้กี่ตัวนั่นเองเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว ไป เจ็ดตัวกับปลาสากหนึ่งตัวนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะขังไว้ก่อนนะ ตัวใหญ่ๆงั้นเลยตัวเราเก็บโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้ยตัวนี้เบลออะตัวแรกตัวแรกอันนี้ อ่ะปลาสากเก็บใส่นี้ไว้ แช่เย็น นี่ค่ะ นี่คือผลงานครอบปลาของเรานะคะ ได้ไม่กี่ตัวเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว แต่ ทั้งหมดเจ็ดตัวหกกิโลครึ่งเลยนะคะทุกคน ตัวมันใหญ่มากดู ส่วนมากเป็นปลาครอบ ใช้สวิงครอบจะได้ตัวใหญ่ๆนะคะ เพราะเราเลือกเนาะ นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ